สวัสดีค่ะพ่อไสวค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะมาตามแนวทางกับพ่อไสวค่ะในงวดวันที่1มีนาคม2568เนาะคุณพ่อเนาะวันนี้มาตามคุณพ่อวันที่20คุณพ่อว่าฝันแล้วฝันแนวใดคุณพ่อ
โอ้ยคือจังว่าพันได้ลอยน้ำลอยน้ำไปกับหัวเข่ามันไปถือมองเขา
อืม
เหียมาเกี่ยวขานี่ว่ายกขาขึ้นมันเป็นมอง ยกมองขึ้นโอ้ยมันป่าบานนี่เต็มมองเอเรเลย บานนี่ ว่ามองไผเอ่ยว่า เจ้าของกันเลยมองไผก็สิเอาแล้วจากโตสองโตพอได้ไปกินว่า ปลดเอาป่า วิ่งขึ้นไปวิ่งเดี๋ยวไปทางหน้าผุนก้องบักนี่เพียงหัวเข่าผุนป่านั่น
โอ้ กองปลาปลาอีหยังเหรอคุณพ่อ
จำบ่ปีป่าปลาขาวปลาสูตรปลากดจำบ่ปีเลยนะ
อืม
เต้นดงเดงดงเดงอยู่โว้ย จับเอาจับเอาเพิ่นว่า
ค่ะ
จับเอาป้าเพิ่นว่าเจ้าของเพิ่นเอาบ่เห็นหน้าแล้วได้เพิ่นอยู่แก่ตั้งแต่ตก
อืม ผู้หญิงหรือผู้ชายคุณพ่อเฒ่าบ่
ผู้ชาย เสียงนั่นคือสิเฒ่าอยู่ดอกจับเอาโลดจับเอาโลดเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
จะเอาอยู่แล้วว่าเฮงบ่มีแนวกินอยู่ว่า
ค่ะ
เพิ่นได้จับเอา ป้านั่นใส่กระตา ย่างมาบ่ทันฮอด โคกใหม่โคกใหม่บักใหญ่หนึ่งนะหันว่าสิเขาไปสนซ้ำแห้งจะข้าว่าเมื่อยแห้ง
ค่ะ
ใจป้าไปแล้ว ก็เลยหูเมื่อ
อืมขออนุญาตถามคุณพ่อเนาะค่ะขออนุญาตถามความฝันกับคุณพ่อบัดนี้คุณพ่อเว้าจบแล้วเนาะ อยากถามว่าตอนที่คุณพ่อปลดเอาปลาออกจากหม้องน่ะคุณพ่อนี่ปลดเอาจักโต
อุ้ยหลาย หลายที่แรกนั่นหลายอยู่แล้วล่ะเอาสองสามโตนี่ละ มันถือหลายอยู่หักคนเอาสองสามโต
คุณพ่อปลดเอาสองตัวหรือสามตัวคุณพ่อ
สามโตโยนไป
สามตัว
โยนไปบาดนี้โยนขึ้นพังมันอย่ามันหลุดมือตรงน้ำเดี๋ยวไปทางผุนโอ้ยไปในป้ากล้องไว้บักไงนึง
ค่ะ อืม
ก็เลยจับเอาในกล้องของเพิ่นน่ะ
ค่ะ แต่ที่แน่ๆที่คุณพ่อปลดนี่เป็นปลาหยัง
ปลาขาวก็มีปลา กดก็มี
ปลาขาวปลากดเนาะ
หลายปลา
อืม
อุ้ยถือยังก็ถือคักถือแน่แต่ตัวมองไผเอ้ยมาใส่นั่น
ค่ะ ค่ะ
น้ำเขียวลืมๆได้บ่แม่นอยู่น้ำห้วยน้ำหองมื้อนี้หรือ
อืม ค่ะ
มีแต่ ปลาไม้สูงๆหองห้วยจนโอ้ยกูสิหันขมไปอยู่บ่
อืม
หามันมีแขให้จะได้เอ้ยว่า
ค่ะ
คือย่านแขกับป้านั่นน้ำเขียวลืมๆอยู่
อืม ค่ะ
ตัดใจบ่ไปก็บ่ได้ว่า ต้องผมไปฟังเมืองพุ่น
อืม
บ่ได้เห็นทางไว้แน่ว่า
ค่ะ
ลอยไปเป็นตัวบานนี่ลอยไปลอยไปหัวเขาก็ เกี่ยวของกันกับอันขามองเขาโอ้ย มองคนตัวนี่มองไผดุนจะว่า
อืม
จับยองมองยกขึ้นโอ้ยป้าจะมาหลายแท้ เป็นปุ่มเลยจะเอาตัวไหน
อืม ได้ลักปลดเอาของเขาซ้ำ
เออ
อืม
ก็เลย ปลดเอา2-3 โต้หันละป้านี่ก็ได้
ค่ะถือว่าได้โชคแล้วเนาะ
เออบ้านนี้ก็
ถ้าฝันแนวนี้
ไปเก็บเอากล้องน้ำกล้องเพิ่นอีกกล้องก็กล้องหนึ่ง
ค่ะ อืม
บักไงเลยมีแต่ป้าเต็งกันเฮ็ดอุญวะเนี่ยอยู่
ค่ะ ในความฝันนี่มีกันจักคนคุณพ่อที่คุณพ่อเห็น
ผู้เดียวเลยล่ะอยู่ผู้เดียวเออ
ผู้เดียว กับเสียงที่ฮ้องมาบอกแม่นบ่
อืมก็นั่นล่ะ
เสียงเป็นเสียงผู้ชายแม่นบ่คุณพ่อ
เสียงผู้ชายคนเฒ่าเลยละคนนั่น
ฮ้องมาบอก บอกให้เอาปลาบ่คะ
เออจับเอาโลดจับเอาโลดเพิ่นว่า
อืม โอ้ จับเอาโลดจับเอาโลดบอกให้จับเอาปลาเนาะค่ะ
เออ เออ
ถ้าให้คุณพ่อตีจากฝันมันคุณพ่อสิตีให้ตัวใดน้อ
โยก็กล้อง ก็เป็นเก่าแล้วกล้องป่า
ค่ะ
987นี่สิ
987
อืม
อืมหรือเอา
เพราะว่าจับเอาเพิ่นว่านะจับก็สิเป็น 7ป้าก็เป็น 8กล้องก็เป็นเก้า
อืม ค่ะ ค่ะ 789เนาะ
เออ987 978แม่งสิ
อืม อืม กลับหมุนอยู่ในหันเนาะคุณพ่อเนาะ
อืม
ให้ซ้ำนี่มันบอกคุณพ่อ
เพิ่นให้เท่านี้แหละล่ะ
อืมเพิ่นให้ซ้ำนี่
บ่ได้พันยาวเลย
ค่ะ
พันสั้นๆยังว่า
เพราะว่าถ้าตีเอาจากผู้เฒ่าผู้เฒ่าฮ้องบอกนี่ผู้เฒ่าก็น้ำเก่าอยู่แล้วเนาะ
เออ
บ้านนี้ปลานี่ก็จังได้ก็ เป็น 8 เนาะคุณพ่อเนาะปลาก็เป็น 8ค่ะ
8 แบบ 8คัก เพราะว่ามัน เป็นกล้องบักในนี่มีแต่ป่านี่ว่า
ค่ะ แต่ว่าคุณพ่อก็ได้จับเอาเนาะในความฝันค่ะคุณพ่อให้
เออ จับเอาจับเอาเพิ่นว่าอันผู้ใหญ่ผู้เพิ่นบอกเขาบ่เห็นหน้าเพิ่นได้ล่ะอย่างนี้เพิ่นเว้าผ่านป่าออกมาป่าไม้น้อยๆเนี่ย
อืม ค่ะ คุณพ่อให้ 987เนาะค่ะ
เลาะข้างห้อง เออ
พ่อให้987ก็ตัดกับหมุนเอาในหันค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของพ่อไสวในงวดวันที่1มีนาคม2568นี่ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
งวดที่ผ่านมาค่ะคุณพ่อเพิ่นให้115เนาะเลขผีบอกเพิ่นว่าค่ะ ผีผู้เฒ่าฮ้องบอกอยู่เทิงเถียงเนาะค่ะ ตัดเลนกับ11คุณพ่อก็ตัดให้เนาะค่ะ แต่ว่าออก77ค่ะท่านผู้ชมถือว่าเฉียดไปเนาะคุณพ่อแต่เก่านี่บ่เคยพลาดค่ะ
เออเธอเสีย
ค่ะแต่เก่าบ่เคยพลาดถ้าเกิดว่า ผีฮ้องบอกนี่เนาะ
นี่ที่ละงวดป้าย อันไก่มันสิออกที่วันศีลนั่นศีลบ่เห็นบ่ศีล8ตัวหัน แล่8คำบ่มือนั่นล่ะ
ค่ะ
เท่านั้นยางงกงักงกงัก มากวนหมู่ขนาดโอ้ยบ่มีไผเฮ็ดมัน
อืม
บ่ บักอันนี้เพิ่นว่าเท่านั้น
ค่ะ
โอ้เฮ็ดมันแน่ๆนะเพิ่นว่า ก็จับขอนมา ตีหัว ปังปังบาทหนึ่งบ่ทันลงบาทสองสิลงปังงาง
ค่ะ
ห่วยมันตายแล้วตัวนี่ตัว
อืม
ตำรวจก็จักมาแต่สายบาทนี่สามคนแลนมา หยุด จับคนจับอันนี้ จับนักโทษจับนักโทษเพิ่นว่า บาทนี่ แล่นจนว่าไปเมื่อยว่าเฮาไปนั่งอยู่ในตีนโพนเพิ่นว่าเมื่อย
อืม
จับก็จับ เด้อบาดเมื่อยแห้งว่าไปบ่รอดดอกว่า
ค่ะ
มันว่าหัวมันเป็นหา ตีใต้ก็เป็น0 5 0 6 0เฮาว่า
ค่ะ
ว่าซั่น ตำรวจสามคนจับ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 เพิ่นว่า โอ้ย ตำรวจสามคนก็เป็นสามแล้วแต่ว่าจับก็เป็นเจ็ดที่
อืม
จับมันก็7 7 3 7 7ที่แหละเพิ่น
อืม ค่ะ
แปลออกมาแล้ว
อืมอันนี้โค้งสุดท้ายบ่คะ
โค้งสุดท้ายโอ
โค้งสุดท้าย้เนาะค่ะ
ยจะมันเลขงามแห้งจะว่า
อืม
อันนั้นเขียนใส่กระดาษไว้เตรียมใส่ถุงไว้พอแห้งแล้ว บาดนี้แม่นิ้งเพิ่นบอกว่าโอ้ยบ่มีเงินได้ลุงไหมบ่เงินก็เสียสมาคมหมดโอ้ยจังได๋ข่อยว่าสิเอาจักร้อยหนึ่งนำเจ้า
อืม
บ่ได้แล้วเพิ่นว่ามันบ่มีเพิ่นว่าคันบ่มือใหม่เพิ่นว่า
อืม
ก็เลยบ่ได้บ่ต้องซื้อดอกก็นั่งเบิ่งมันออกมันสิออกบ่มันคือพันคักแต่มื้อนี้ว่า
อืม
พากันประตึงแหที่ซ้ำนี่มาฮอดแล้วมานั่งเบิ่งเลข
ค่ะ ฝันโค้งสุดท้ายเนาะฝันมือเลขออกเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ได้มาตามคุณพ่อเสียดายคักเนาะค่ะ
โค้งสุดท้าย เฮาเห็นตัวแลนมาแต่พุ่นละป้าฮอดพุ่น เขาเอิ้นใส่มันไปจอดบ่อนเฮือน ไม่เติมบ่ว่าเลี้ยวไปใกล้ปุดลงพุ่น
อืม อืมเอิ้นนำบ่ทัน
จอดจอดจอดว่าอยู่ช่วงหน้าเฮือนหมอติงนี่แหละ
อืม ควักนำบ่ทันเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าถ้าโค้งสุดท้ายนี่ ถ้ามีแต่คนฝันก็ตามบ่ทันเนาะคุณพ่อเนาะเพราะว่ามันมือโค้งสุดท้ายเนาะค่ะมันเอาหลายบ่ได้เนาะค่ะ
โอ้ยจะเป็นขักเนี่ยว่ะ
ต้องเจาะจงอีหลีเนาะค่ะแต่ว่าก็บ่เป็นหยังค่ะท่านผู้ชม
แม่นอยู่ มันก็ยังหลายมืออยู่มันสิออกมือหนึ่งสองมือสามมือนี่ล่ะ
ค่ะ บ่เป็นหยังค่ะงวดนี้เอาใหม่เนาะคุณพ่อเนาะ
ในช่วงนี้ล่ะ
งวดนี้เอาใหม่ค่ะขอให้มาขอให้ปังอีกเนาะคุณพ่อ ขอให้ได้3ตัวอีกคือเก่าค่ะ
นั่นสิจังว่า
ค่ะคุณพ่อให้มา3ตัวก็คือ987เนาะคุณพ่อเนาะแนวทางของคุณพ่อในงวดนี้ก็ขอให้มาค่ะ ค่ะคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่มีเด้อนางก็พันแต่เท่านั้นทีล่ะ
ฝันซ้ำนี่เนาะรอโค้งสุดท้ายอีกเทื่อนึงค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาตามคุณพ่ออีกค่ะ
ถ้าเบิ่งรอบสุดท้ายพุ่นอีก พวกนั้นก็รอคือกันแหละ
ค่ะ อืมค่ะ
จัง อันนี้มาเอาเด้อว่า
ค่ะ ค่ะขอบ
แต่ว่านี่มันจะเป็นจะสิเป็นบนเป็นลางกับบ่ฮู้
อืม ตัดกับหมุนเอาเนาะคุณพ่อเนาะ
ตัดกับหมุนเอา
ค่ะคุณพ่อให้มา3ตัวก็ตัดกับหมุนเอาค่ะ ค่ะคลิปนี้เนาะค่ะขอขอบคุณพ่อไสวได้หลายค่ะบ่เพียงแนวทางขอบคุณค่ะสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของพ่อไสวค่ะในงวดวันที่1มีนาคม2568นี่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปแรกของงวดนี้เนาะค่ะพ่อไสวนี่ฝันสั้นๆเพิ่นว่าฝันว่าลอยสิข้ามแม่น้ำเพิ่นว่าไปฮอดกลางแม่น้ำเพิ่นว่าแล้วไปพ้อมองเขาเจ้าเนาะค่ะเขานี่ไปตำมองเพิ่นว่าลอยน้ำไปลอยน้ำไปเขาไปตำมองเขาเจ้าเพิ่นว่า
ขอบคุณครับ
คุณพ่อนี่ก็เลยจับมองเขาเจ้าขึ้นเบิ่งเนาะค่ะว่าเบิ่งเพิ่นว่ามีปลาบ่เพิ่นว่าจับขึ้นไปเห็นปลาเพิ่นว่า เต็มมองว่าซั่นเห็นปลาหลายๆก็เลยว่าเบิ่งเอาก็น่าจัก3ตัวเพิ่นว่าเพิ่นก็เลย ปลดเอาปลาเขาเจ้า3ตัวเนาะค่ะพอปลดเอาแล้วก็โยนขึ้นฝั่งเพิ่นว่าปลาก็เต้นต้องแตงต้องแตงอยู่เพิ่นว่าโยนขึ้นไปแล้วไปเห็นกองปลากองบักใหญ่พูนจุ่มกลุ่มเพิ่นว่าอยู่ฝั่งเพิ่นว่าค่ะปลาก็เต้นดงเด้งดงเด้งอยู่เพิ่นว่าหลังจากนั้นก็มีเสียงผู้เฒ่าผู้ชายฮ้องมาบ่เห็นโตคนเพิ่นว่าได้ยินแต่เสียงฮ้องมาว่า ให้จับเอาเพิ่นว่าจับเอาโลดปลานั่นจับเอาหลายๆเพิ่นว่าค่ะจับเอาเพิ่นว่า พ่อไสวนี่ก็จับเอาแบบหลายเพิ่นว่าในความฝันเนาะหลังจากนั้นก็หูเมื่อเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าพ่อไสวให้แนวทางมากก็คือ987เนาะค่ะเลขตีจากฝันเก้านี่เพิ่นตีมาจาก กองปลาเพิ่นว่าค่ะกองคำว่ากองปลาเพิ่นตีเป็นเก้าเนาะค่ะหรือว่าตีจากผู้เฒ่าเพิ่นว่าเป็นเก้าก็ได้เพิ่นว่าค่ะ8นี่ตีมาจากปลาเนาะค่ะ7นี่ตีมาจากจับเพิ่นว่าเพอผู้เฒ่าผู้นั้นฮ้องบอกว่าจับเอาจับเอาจับเอาเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยตีเป็น7เนาะค่ะแล้วมือเพิ่นก็เลยจับเอาปลาอีหลีเพิ่นว่าค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็น987เนาะค่ะเลขตีจากฝันเลข3โตวค่ะตัดเลน97 98 87เนาะค่ะเป็นเลขตัดเลนออกมาจากเลข3โตวค่ะเป็นแนวทางของพ่อไสวในงวดวันที่1มีนาคม2568นี่ค่ะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนาะค่ะมีโชคมีลาภในรางวัลใหญ่กับคุณพ่อสุขูสุคนแต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำเด้อค่ะกันไว้ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ขอบคุณค่ะ